อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นิมนต์กลับมารับ ของท่านธนบดีครับ สวัสดี เอถะเอถะครับเอถะเป็นวิภัตอะไรครับเอถะ เอถะวิภัตอะไรครับ สัตตมีสัตตมีวิภัตเป็นสัตนาอะไรครับ อธิกรณะไม่ใช่สมทานนะครับนะไม่ใช่นะ สมทานต้องเป็นจตุถีภัต ยะภูยเตภูยเตนะครับตัวนี้ผิดกันเยอะนะครับนะภูยเตมาจากภูธาตุยะวจเตพัตภูธาตุเป็นกรรมหรือสกรรม อากรรมลงยะวจไปรูปอะไรครับ ภาวรูปถ้าภาวรูปต้องสานะอะไรครับ ถ้าภาวรูปต้องเป็นสานะอะไรครับ ถ้าภาวรูปต้องเป็นสานะอะไรครับ สานะเดียวแล้วครับนี่ตัวนี้ไม่มีปนกับคนอื่นเลยครับ ภาวรูปกับภาวะสานะนะครับตัวนี้นะภาวะนะตัวนี้นะอันนี้ก็พิกันเยอะกันอยู่ แล้วก็นะครับ เอถะเหมือนกันเอถะนี่ก็จำนายจำผิดแล้วครับในเอถะ ภูสันติครับภูสันตินี่ก็กตุรูปไม่ใช่กรรมนะครับภูสัทธาตุครับนะ ไคหติอาไคหติเคยออกข้อสอบครับเนี่ย ไคหติคหธาตุยาวจเตวิพารูปอะไรครับ กรรมรูปนะครับกรรมรูปแล้วก็เป็น กรรมสนะนะเพราะมียะไตไตมะนะครับท่านคุณนภูมิครับนภูมิ รับพติครับรับพติมาจาก
ละพธาตุอปัจจัยติ
อาปัจจัยได้ไง
ยะปัจจัย
รับพ ยะปัจจัยเป็นรูปอะไร
เป็นกรรมรูปเหรอ
สนะ
กรรมวัสนะ
ถูกต้องไขหติมาจากอะไร
ไคหติ
ไขหติ
คหธาตุยะปัจจัยติวิภัต
เตวิพัฒน์เป็นรูปอะไร
เป็นกรรมรูป
สนะอะไร
กรรมสถนะ
ปีสองอันเลยนั้นถึงนี้นะ
อ้อผมว่าแล้ว
ต่อไปครับท่านต่อไป ท่านอนวัฒน์ครับ ท่านอนวัฒน์ครับ ภูยเตครับภูยเตมาจากอะไรภูยเต ภูยเตมาจาก ภูธาตุยะปัจจัยเตวิ เป็นรูปอะไร ภาวรูปสนะอะไร นี่คุณตอบเป็นกรรมนะ นะครับนะ ท่านต่อไปครับ ท่านไพบูลย์ครับท่านไพบูลย์ครับ ภูยเตนะพ่อเนาะ อันนี้เคยออกข้อสอบครับนะในอยู่ในอากาศครับภูธาตุยะปัจจัยเตวิพัฒน์เป็น ภาวรูปนะ ถ้าภาวรูปก็ภาวสนะนะครับนะ ท่านต่อไปชนะศักดิ์ ชนะศักดิ์ ภูยะเตมาจาก
พุทธายะปัจจัยเตครับ
เป็นรูป
ภาวะรูปครับ
สาธนะ
ภาวะสาธารณะครับ
เตนะเตนะเป็นพระอะไรเตนะ
เตนะ
เตนะเป็นพระอะไร เตนะเป็นพระอะไร
ปัจจุบันครับ
สัตมีได้ไงเตนะ แปลงนามเป็นเอนะเนี่ย แปลงนามเป็นเอนะอีพระอะไร ฮะ
ไม่ทราบครับ
ตติยพัฒน์ไงครับเตนะก็ตติยพัฒน์ตติยพัฒน์นะครับ คำแปลของตติยพัฒน์เนี่ยเป็นแปลว่าอะไรนะกรณะแปลว่าอะไรกรณะสนะแปลว่าอะไร คำแปลกรณะสนะแปลว่าอะไร
คณะสาธารณะ
แปลว่าอะไร
เป็นเครื่องครับ
เป็นเครื่องเป็นเครื่องกรณะเป็นอธิกรณะได้ไง นะ ต้องไปท่องเพิ่มเติมและท่องไม่นั่นแหละ ท่านสันสนะ โสตโพครับนะตัวนี้สุยเตนะครับ วิเคราะห์นี้มียะไตไตมาอยู่ไหม มีไหม เนี่ยตัวนี้มีวิเคราะห์มียะไตไตอยู่มาอยู่ไหม มีไหม
ยะตะเนตะ
ในรูปเคราะห์มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีแล้วบอกเป็นกรณะสนะได้ไง นะเพราะฉะนั้นสุยเตเนี่ยเป็นสนะอะไรเนี่ยสุยเต
เป็น กรรมสานะ
แล้วก็กรรมสี่นะครับกรรมรูปกรรมสนะนะครับ นะ แล้วก็ยายเตก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับยายเต ยายเตมียะไตไตมาอยู่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นสนะอะไร
กรรมะครับ
กรรมะบอกกรณะได้ไงครับนะ ท่านต่อไปครับพระทันครับ ทันครั้งนี้ตกสวรรค์แล้วครับนะ ตกสวรรค์เสร็จแล้วครับนะ ยายเตยายเตมาจากอะไร ยายเตมาจาก ไอ้ภูยเตภูยเตมาจาก
โคธาตุ โคธาตุยะปัจจัย
เป็นรูป
ภาวะรูป
ภาวรูปสนะ
ภาวะสรูป
นะขยาดเคยออกสอบนะเนี่ย ตกสวรรค์เสร็จแล้วครับเนี่ย <laughs> ท่านจิตรพลครับ ภูยเตครับมาจาก
ธาตุครับ
ยะปัจจติพัฒน์เป็นรูป
ภาวะครับ
ภาวรูปภาวะสนะนะ แล้วก็ภูสันติครับภูสท่านอวจายันติพัฒน์เป็นกัตตุรูปนะไม่ใช่กรรมรูปนะ เนี่ยดูคำแปลที่ครับไม่มีอันเขาเลยครับนะกรรมรูปได้ไง ครับท่านต่อไปครับ ท่านจีระครับจีระ จีระก็ผิดเดียวทีเดียวนะครับภูยเตครับภูยเต ตัวใหญ่ผิดตรงนี้เลยครับที่กินเลยครับนะฮะภูยเตมาจาก ยาปัจจัยเตภะเป็นรูป
เป็นภาวะรูป
เอารูปสนะ
ภาวะสาธารณะ
จำได้นะที่นี้นะทีนี้เคยออกขยาดครับนะ อขยาดก็ผิดกันเยอะครับตอนนั้นออกขยาดครับนะทีนี้ก็ผิดอีกนะ ท่านจักกิจครับ ท่านจักกิจ ข้อแรกเลยครับอวัจรติเนี่ยเป็นกรรมรูปได้ไงครับเนี่ยอวัจรติอาปัจจัยครับนะแบบคำแปลก็มีว่าอันเขาไหมไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็แปลว่ากตุติ นะสองข้อเนี่ยข้อหนึ่งข้อสองหมดผิดเลยครับแล้วก็ภูยเตเป็นภาวะรูปนะ ครับนะ ท่านต่อไปครับท่านโยมฟ้า ภูยเต ภาวะรูปนะ จำได้แล้วนะทีนี้นะ ภูยเตนะครับท่านต่อไปท่านอเนกครับ ผิดทีเดียวเหมือนกันเลยครับนะภูยเตครับภูยเต มาจาก
ภูธาตุกับปัจจัยเต
เป็นรูป
ภาวะรูป
สาธนะ
ภาวะสาธารณะ
นะครับเห็นพิพิธภัณฑ์กิตบทภาวะจกนะครับนะ ท่าน รัตนา ในงงหลายที่ครับนะ ยังงงอยู่เลยยังงงอยู่เลย ภูยเตมาจาก เป็นรูป ภาวะรูปสนะนะเตนะนี่เป็นพระอะไรเตนะกรณะเตนะเป็นกรณะกรณะอธิกรณะได้ไงแปลว่าเป็นเครื่องด้วยครับนะ แล้วก็เอธาเอธาวิภัตอะไรครับเอธาเนี่ย อธิกรณะคุณตอบสองสาธนะมันไม่ถูกหรอกครับไงก็ผิด 100% นะ มีไม่ได้ครับแต่เวลาเขาถามนะครับยกเว้นแต่วิเคราะห์เขาจะแยกว่าตัวนี้เป็นกตูนะตัวนี้เป็นกรณะนะเป็นภาวะได้แต่อยู่ในวิเคราะห์เดียวกันมีสองนะไม่มี 100% ครับทีหลังจะไปทำ โอ้ครับทั้งสัมปทานทั้งอธิกรณะโอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับนะ ไม่มีแล้วครับนะในโลกครับนะ ท่าน ทศพลมหามังคโล ภูยเตเป็นอะไรครับภูยเต สาธนะครับ ภาสนะนะใครหติครับใครหติ ข้าทายาวจติพัฒนะครับตัวนี้ มียะไตไตมาอยู่ไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นสาระอะไร กรรมะนะเป็นกรณะไม่ได้นะ นะครับสับสนอยู่เลยครับจะตอบเป็นกรณะเสร็จเลยครับ นะท่านต่อไปครับ โยมที่มาหรือยัง ยัง ท่านต่อไป ท่านสินชัยหลวงพ่อสินชัยครับ เอทะเอทะครับเอทะเอทะเป็นวิภัตอะไรเอทะ เอทะวิภัตอะไร แต่เดียได้ไงเอทะ สัตวิภัตเป็นสนะอะไร เป็นสาธนะอะไรครับ เห็นเอทะเป็นสาธนะอะไร อะไรนะ อธิกรณะไงครับอธิกรณะครับแปลว่าในครับเอทะทะปัจจัยเป็นเครื่องหมายสันนิพัทธ์ สันนิพัทธ์ก็ต้องเป็นอธิกรณะสาธนะแปลว่าเป็นที่นะครับนะ รับปติก็เป็นกรรมรูปกรรมสนะเพราะว่ารับปติไม่มียะไตไตมะอยู่เพราะยังเป็นอธิกรณะไม่ได้นะครับตั้งแต่กรณะนะครับสมทานอปาทานอธิกรณะต้องมียะไตไตมะอยู่นะครับถึงจะเป็นได้ นะครับ ภูยเตเหมือนเดิมนะครับเป็นภาวะนะครับนะ ท่านต่อไปครับท่านยศพลสิริธรรมโมครับ ภูยเตครับภูยเต ภูยเตมาจาก
ภูธาตุยาปัจจัยเตพัดครับ
เป็นรูปอะไรครับ
ภาวะรูปครับ
สาธนะ
ภาวะครับ
ถูกต้องรับปติครับรับปติมาจาก
ปฏิมาจากรับประทาน
ยาปัจจัยเตวิพัฒน์เป็นรูป
ปัจจัยเตวิพัฒ ภาวะครับ
ภาวะได้ไงนะครับ
กรรมครับ
กรรมที่ครับรับได้ซึ่งเหนือได้ซึ่งได้นะครับเป็น
กรรม
กรรมรูปกรรมะ สาธนะแปลว่าเป็นที่เห็นเขาครับถ้าแปลว่า ภาวะการความหรือ อันนะ นี่ท่านต่อเป็นกตุไม่ถูกอยู่แล้วนะครับนะกตุไม่ได้ถ้ากตุแปลว่าอะไรครับกตุ กตุแปลว่าอะไร ผู้สิ ผู้นะครับ ครั้งนี้ครับ ได้เต็มอยู่38ครับเต็ม38นะ แล้วก็ไม่เต็มก็18ครับนะ ที่ก็เหลือของท่านที่เต็มนะครับนะมารับเลยครับนะท่านที่เต็มมีใครบ้าง ท่านธานินครับ ท่านธานินครับ ส่วนใหญ่มีปัญหาทั้งห้องก็จะเป็นภูยะเตวิตพังครับเป็นเยอะที่สุดนะครับนะผิดปอเลยครับนะ ท่านธันวาครับ ท่านธันวานะครับนะ ท่านนวเดชครับ ท่านนวเดชท่านพันลาครับ พันลานะครับ ท่านธนวัน นี่มันมาครับ สำเนียงสุขอี ท่านสุเมธ ท่านพิษณุครับ ท่านสุวัฒน์ครับ ท่านสารัน เขียนสองอันนะ ท่านฤทธิเดชครับ ท่านสาหร่ายครับ เนนโตนี่ ท่านทิวากร เนนเกต เนนณัฐพล ท่านอนุชา ท่านสุขนาง เดนกิตนัน ท่านโชคชัย ท่านสมบัติครับ เนนเสียวหัว ท่านไกรสอนครับ ท่านไกรสอน พระปิ่นครับ ท่านกิติพงศ์ครับ ท่านกิติพงศ์นะครับ เดน เดียงเชียงเปา นะรอบแรกก็จะได้เต็มอยู่แล้วนะครับเขียน สมทานผิดเฉยนะเน้น นะ ท่านกิติพงศ์สามเณรก้อง คนที่ไม่น่าเป็นไปได้ครับคุณ เนี่ยพระพานุวัฒน์ครับ นั่น คุณผจญ ท่านเอิงครับ ท่านวิรัตครับ ท่านวิชาญ ครับเลยครับ ท่านสุขนางสมนาง มันตรกิโต สำเนียงออนสา เนนเมียนเงีย ท่านทศพลคันธสีโล ท่านพระดอน สันสิงห์ หมดแล้วครับนะ มีปัญหาตรง ภูยเตนะ ตัวนี้ภูยเตนะภูยเตภูยเตวิตพังเป็นภาวะรูปภาวะสาธนะตัวนี้นายขยาดก็ออกแยกท่าปัจจัยอยู่ครับนะจำไม่ได้ก็ครั้งนี้น่าจะจำได้แม่นขึ้นนะครับนะภูท่ายปัจจัยเตวิพัฒนะครับเป็นภาวะรูปภาวะสาธนะนะครับ นิมนต์ครับปัญหาข้างหลังมาเลยครับ ปัญหาครับมาเลย ครั้งนี้ออกเยอะขึ้นนะครับนะ จากครั้งที่แล้วนี่เทรนนะ15อันนี้บวกขึ้นอีก10ข้อเป็น25ข้อครับ แล้วก็ตัด คำแปลออกนะครับนะ
อาจารย์โหดร้ายโพดครับ
เสร็จแล้วก็พักได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มารอเฉลยเลยนะครับนะท่านไหนเสร็จแล้วก็ส่งเลยครับนะแล้วรอ มาเฉลยเลยครับ เขียนชื่อก่อนเลยนะครับนะเดี๋ยวจะลงครับนะ